สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางข้างเอ่อในทางช่องมาดามคำนวณสองเด้อค่ะเด้อช่องนี้จะมีลาวสตาร์ แล้วก็ลาว สามัคคีแล้วก็ฮานอยเนาะค่ะเนาะสิบ่มีลาวพัฒนาเด้อพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนาต้องไปที่ทางช่องมาดาม ไปทางช่องมาดามคำนวณชาแนลนะคะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อันช่องมาดามคำนวณชาแนลสิมีมีอันพร้อมทุนเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะมีรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะแต่ทางช่องนี้จะมีลาวสตาร์ อ่ารูดสีน้อยแล้วก็ลาวสามัคคีเนาะค่ะนะทุกวันไซขยันไปลาวสตาร์ แล้วก็ฮานอยลาวสามัคคีช่องนี้จะมีสามอย่างทุกวัน ไปชอบชอบอย่างใดไปอย่างนั้นพ่อแม่พี่น้องอ่ะยับมาวันนี้สายขยัน สายขยันสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดพ่อแม่พี่น้องคะ ของเลขลับนางฟ้า งวดวันที่สิบสี่ของเพิ่นเข้าไปสามเก้า โอ้สามหกว่าสิว่าโอ้ยบอกคักเนาะคุณมาดามสามหกตรงตรงๆนะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็ รูดเนาะเอามื้อนี้มือไม่แต่ว่าสายขยันห้ามพลาด สายวิ่งสายรูด เมื่อวานเนี่ยของเพื่อนเข้าไปสี่กับหกนะคะมาทั้งบนและล่างเด้อ สายวิ่งสายรูดแต่ว่าหกเป็นหลักร้อยเนาะสี่มาหลัก มาหลักสิบอยู่จับคู่ไปสี่สองออกสี่สามพ่อแม่พี่น้องคะเฉียดมาก จับคู่ให้สี่สองออกสี่สามจับคู่ให้หกสองออกเจ็ดสอง มาตามหลักอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถูกเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อ่ะไปสิตามเลขลับนางฟ้า ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้า ที่บอกว่าตามทุกคลิปทุกอย่างแล้วพวกอันมาดามว่าซั่น เข้าบ่เข้าก็ตามคือเก่าซั่นเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของเลขลับนางฟ้า จัดไป เลขลับนางฟ้าให้มาเอาหยับมาลุงป้านาอาผู้ใดสิไปลาวสตาร์ยังบ่เคยไปมาดามไปจังใดแบบใดบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเด้อค่ะเด้อลาวสตาร์มีทุกวัน ผลก็จะออกคือจังรัฐบาลไทยเฮานี่ล่ะ ออกสามตัวบนสองตัวล่างเมื่อวานนี้เพิ่นออกหกเจ็ดสองนะคะเมื่อวาน แล้วก็ล่างออกเจ็ดเออออกสี่สาม หกเจ็ดสองบนล่างออกสี่สามมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดไผสิไปกับเลขลับนางฟ้าเตรียมตัวเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองรูดที่สองเน้นไปที่ สองหก สองเจ็ดเอาคือบอกมาซะเมื่อวานนี้เนาะสองหก สองเจ็ดเนาะแต่บางงวดก่อนเพิ่นเน้นสองหางมาทั้งสองเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้เพิ่นเน้นหางเดียวมื้อนี้ สองสามตัวเน้นไปที่ศูนย์สองเจ็ดเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าสายขยัน ห้ามพลาดสายวิ่งสายรูดมากกันสนั่นหวั่นไหวพ่อแม่พี่น้อง อ่ะทีนี้ต่อไปเป็นของ เลขล็อกกิ๊กพารวย ล็อกล็อกกิ๊กพารวยกับเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างนะคะจับคู่ให้สองแปดออกสองเจ็ด เจ็ดสอง สามมาสามล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสองมาบนหลักหน่วยทั้งนั้นเลยเมื่อนี้มาจับตามอง ให้สามสามออกสามสี่ออกสี่สามพ่อแม่พี่น้อง ของล็อกกิ๊กพารวย แล้วของเพิ่นเข่าบ่นี่วันที่สิบหกก็ยังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายรูดนะคะสายวิ่งสายรูด มื้อนี้ตามตัวตามติด ล็อกกิ๊กพารวยให้มา รูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดสอง แปดหนึ่งแปดหนึ่งก่อนเพิ่มพี่น้องแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ แปดหนึ่งเก้าสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดเก้าสองแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ เลขมีที่มาตัววิ่งตัวรูดก็ยังผ่านเฉยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยังถือว่าผ่านนะคะตัววิ่งตัวรูดสามยังมาให้เห็นจับคู่สามสามออกสี่สาม ของเพิ่นเป็นจังใดของเพิ่นวันที่สิบหกเข้าเด้อเลขมีที่มาวันที่สิบหกเข้าไปสี่ศูนย์ตัวเน้นตัวจอแบบไม่ต้องกลับนะวันที่สิบเจ็ดคือเมื่อวานนี้ยังไม่หลุดค่ะยังไม่หลุดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ของเลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าวันนี้ว่าจะผ่านจะปังไหมแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะเจ็ดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางเจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าสามเก้าห้าเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดห้าเก้าสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุดเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเด้อที่มาดามว่าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด สองยังมาให้เห็นให้สองหกออกสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะให้สองหกออกสองเจ็ด มื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดว่าสิเข้าสิปังบ่ สิผ่านบ่ตัววิ่งตัวรูดและประวัติเพิ่นเป็นจังใดเบิ่งประวัติจักหน่อยเนาะ วันที่สิบห้ากับตัววิ่งตัวรูดเนาะพ่อแม่พี่น้องมาดามเช็คออกเพราะว่าทุกวันมีทุกวันมันหนามันหนักกระดาษหลาย แม็กบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็เลยเอามาอันคนละอันสองอันเนาะ อาเซียนนมให้มาวันนี้รูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า สี่กับห้าสองตัวสี่หางสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่เก้า ห้าศูนย์ห้าเก้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหาง สี่ห้าศูนย์สี่ห้าเก้าสี่สี่ห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ ห้าศูนย์ห้าเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่ห้าเก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อของชอเชษชัยกับบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่เอาเดินดีอยู่ตัวละเนาะเดินดีอยู่แต่ว่าเป็นตัววิ่งตัวรูดสายวิ่งสายรูดห้ามพลาด จับตามองของเพื่อนสามสามให้สามสามออกสี่สามสามสี่เนาะนี่ ให้แต้มเดียวคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต้มเดียวคือกันตัววิ่งตัวรูดถือว่า มาจับคู่ เขาเรื่อยอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เอาประวัติมาหลายเด้อค่ะเช็คประวัติไปขายหมดแล้ว <laughs> เช็คประวัติไปขายแล้วขายหยังแล้วมาดามขายกระดาษแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ละมื้อนี่บ่แม่นธรรมดาเนาะยาวตั้งแต่พี่จนว่าพุ่นแล้ว แต่สิฮอดหนองบัวลำพูพุ่นคันใหญ่ แต่ละมือแต่ละเว้นอ้าวจากข้าน้อยจากลาวสตาร์จากลาวสามัคคีจากลาวพัฒนาจากรัฐบาลไทย บ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องค่ะซอแชดชัยให้มา รูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าหกกับเจ็ดสองตัวสี่หางหกสองหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่เบิ้ลจะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง หกเจ็ดสองหกเจ็ดสี่หกหกเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่ เจ็ดสองเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกเจ็ดสองแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องคะสังเกตเลือดตัววิ่งตัวรูดมาทุกคนเนาะ มาทุกท่านเลยค่ะ มื้อนี้เป็นจังใดมื้อนี้สิไปต่อหรือว่าสิพอแค่นี้แต่ละท่านแต่ละคน อยากรู้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าของไผสิเข้าสิปังเนาะ ของไผสิเข้าสิปังมื้อนี้ลาวสตาร์เอาก่อนห้องทองไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปลาวพัฒนา ของซองสุวรรณวันที่สิบสี่ ห้าเก้าเข้าตัวเน้นตัวจ่อแบบไม่ต้องกลับ ตัววิ่งตัวรูด มือบ้านนี่ หกยังไม่เห็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาหลักร้อย สายวิ่งจังสิผ่านสายรูดบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ อ่ะใครสิไปกับซองสุวรรณซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่เบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้า สามตัวสามหาง เก้าแปดสามเก้าแปดสี่เก้าแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าสามเก้า เก้าสามแปดสามนะคะได้สองตัวเน้นสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดเก้าแปดสามเอ้ยเจ้าก็จี้มันของกันดีเนาะลิ้นเจ้าคุณมาดามเอ้ยเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของดารามาดามกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง ว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆของดารามาดามกลับไปเด้อคุณพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดผ่านทุกคนเนาะเจ็ดเซียนดัง สังเกตแล้วผ่านทุกคนให้เจ็ดสาม ออกเจ็ดสอง ให้เจ็ดสามออกเจ็ดสองเมื่อนี้ว่าสิเป็นจังไดคุณมาดามของเจ้าเป็นจังไดประวัติ วันที่สิบหกก็มาอยู่ได้ตัววิ่งตัวรูดแต่ว่ามาหลักลอยตัววิ่ง ต้องวิ่งจังสิผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้วันใหม่ ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีโอลาวสามัคคี รูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงครึ่งวันนี้โอ้บ่ายสามโมงสี่สิบห้าพ่อแม่พี่น้องหนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปด เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียวหนึ่งสามเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามชม แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะอาคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ได้ไปลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าวันนี้สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์